เชี่ยไป
ไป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  เฮ้ยไปไปเลยอาทันตัว
ได้
อืม
บ้านก็นี่สิเป็นนั่นกัน
มีตีแล้วแหละ
ทีมงานครับผม คนเนี้ยครับคนเนี้ย คนเนี้ยครับพี่น้อง เชียบ ไก่ฮอนแล้วครับไก่ฮอนแล้ว
ไปหอดไม้เขาเหรอครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับเซียนโตไทยบ้านลูครับผม
เรียนไทย
ไทยบ้านลู
เรียนไทยหา ฮ่า โอ้โหที่เป็นยังไง
เออ
เรื่องนี้ยังวะ
สวัสดีนะสวัสดีนะ
นะครับ สวัสดีครับพ่อกับเจ๊ลังครับ
อ๋อ บ้าอูไทยบ้านลูครับ
เดี๋ยวไม่ได้พ่อกับบ้าก่อนใช้บ้านรูนะครับ
และผ่านลู
สแตนบายเฮดพอครับ
เตือนไปพอฝากช่องนะครับช่องก็ได้มีวิดีโอหรอก
เต้นบายเฮ็ดพอ มันแก่อยู่กับสอง
นี่อัน
เอาแค่ไม่ได้ขยาย
บอสจะหน่อยมาได้บ้าง
สวัสดีครับ
เจ๊ลัง
เย็นฮะดิ ป้าก็จะ
ไงคือว่าหาว่าไง
เอามึงกระดมมึงที่ไหนไหนมึงเสียที่เนี่ย
วันนี้เอาไปหาแง่เลยครับ อะไรอยู่ไหนวะ ของแท้เหลือ ของแท้เหลือ
ยังไงอ่ะ
ยังอะไรเออ
เอ้
เออ
ยเอ้ยผู้ใดยิงกันใจเหรอเอ้ยจับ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  ยังขี่ดิ
พอแล้วครับ
เออฮะ
วันนี้คือรูแย่เหรอ
รู้แล้ว
เอ้ยกลนกลนกล
เป็นทีมงานคุณภาพ
ทีมงานบ่มาตรฐานครับ
แต่รับด้วยกัน
ไปเบิ่งกันครับว่ามันจะได้บ่ได้หูเนี่ย
อ๋อ เสียมขึ้นที่สนิม
หูแหลกหูแหลก
หูแรกแหกหมันครับ
บ่แม่นหูเสียนี่ก็แย่ดิ
ว้าจะไปว่าหูเสียในหูเนี่ย
อ่ะเร็วอ่ะเร็ว
ถ้าได้นอนต่ำยังไง
กลับเบิ่งนะ แต่ไทยมึงไปถ่านอนเลยไหม
โขดแมงเลย
ถ้าเรียนลงปลาเขาคนนั้นดิ
ตีตามของ
แล้วตีหางไว้
พองว่ายิ่งแง่ย้ำแหลน
ออกปุ๊บใส่เลย
สแตนบายครับ
เต้นไปแต่เต้นไป
เออ
เฮ้ยอ่านแล้ววะ
สุดยอดเลยล้มอ่ะ
พูดเปล่าเหอะ
นี่แหละครับเนี่ยโอ้ยเนี่ยท่านออกมาอยู่ครบแล้ว
ไปรัดแม่ไปรัดด่างวันทางออกจาก ทางไหน
ทำ
ก็ลึกๆไป
มันมาท่านได้อยู่
ไอ้ก้อนที่น้ำไป
หัวแรกเมื่อกี้ ไปต่อเอ้ยเบิ่ง เพิ่นกำลังสามเข่าดำน้าเนี่ย
ย้อย
ขนาดที่ไม่เคียงเคียงตั้งใจ
เรื่องที่มีเสียงเคียงตันหยาเด้อครับจังหน่อยเด้อมันอยู่ในช่วงสามเข่าครับ
เห็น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 
ไปครับไปอยู่กับเฮาเบิ่งบรรยากาศ
ได้ยินเสียงเสียงกันใหญ่ยังไงนะครับ
งามงาม
เออขายดิดิ เออเออเฮ็ดพอขายกี่กี่กิโลละสองร้อย
เอฟโฟ
เฮ็ดพอ มาลุ้นกันครับ
นี่ใช้เวลายังไงนะครับเพราะว่า
เงินแล้ว
มันจะอยู่บ่บุ
เงินแล้วเงินอัดพร้อมออกชื่อนี่แหละ
กูขาโต๊ะกู
ชื่อนี่แหละชื่อนี่แหละ
มา จะได้ออกไหม นี่หนามมาวะ
ระบุนเอาไว้จอนี่ระบุน
ตบหนามมาครับกู
เห็นบ่ อัดแล้วเด็
นี่ใส่
กูรู้กูรู้เดี๋ยวมีเปล่าดอก เดี๋ยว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 
มีมีออกทางจิตหมดแล้ว นี่สีเกี่ยวไงล่ะ
เกี่ยวทางไทย
เราจำได้เหรอเสียงอีกนิด
เบิ่งปีตะเคียกสิพุ่งว่ะ
ไม่ได้ครับ
นี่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 
เอ๊ะ เห็นหรือเปล่า
นี่ นี่นะ
เดี๋ยวแป๊บ
นั่น
เออ
เฮ้ยงุมงุมบักอนาคตโต
เอาละครับงูไปแล้วครับเมืองมันสิ
งุมไปแล้ว
มันสิจวกใส่วะ
ว่าว่าอยู่
กูว่าน้ำแตก
บ่อยู่ บ่อยู่ดอก
หลุดมือกูเดีย
อยู่ออกแล้วขวา
เออ
แมงหนีหุ้งงามแมงบ่อยู่
แหมแมนบ่
มาอยู่สุดแล้ว
สาธุ
อ่าเออ
โอ้ยแมงหุ้งงามบ่อยู่
เออถมถม
ไล่แม่บักพี่โอ
อู้
นั่นดีอะผิว
เอาขาทิพย์ก็ไป
ไปครับถ้าเบิ่งตอนที่เขียนอีกคนละครับ ช่วงนี้มันน่าสิบ่มีแล้วครับมันเหมือนแล้ว ที่แล้ว
เขาลงมาเขาลง
กดดีๆกดไปกดมาเสียกันกดกดไป
กระต้านหูมันออกดิเป่ง
คือเป็นแต่บ่มีแห้งเลย
จากว่าเอามา
เอาก็น่ะ
มันหุ้นอย่างนี้ ไอ้น้องใหญ่อยู่ใส่ เรื่องเห็นยัง
อันแล้วอันแล้ว
ควงตีลงไปหอดดีกะ กูโซ่คนอยู่เด้อปะเนี่ย แม่ง คนเนี่ย
โอ้ มึงนี่พอหูเลยกว่า
เอาเนี่ย
คนงงๆเอานี้กับมือขาขาด
ไม่หวานค่ะ
เครื่องหาทุนเหรอ
คนแย่งกับตานตัว
มันคือคุณสอสอสอ
สไตล์ข่อยชื่อ มันนี่คือยากเด่นเนี่ยจังซี่
จะมากดเรียนจะมากดเรียน
เอาละครับพอแล้วครับหูหนึ่งเนี่ยเนี่ยกำลังลองครับกำลังจบ
เอออยู่เนี่ยขันเกี่ยวเข้าไปให้เสีย
เห็นไหมครับเบิ้งเลยครับมันสีเหลี่ยม
เอาเดี๋ยวเรา
บ่ได้เอาดินอัดมันมันยังรู้ว่ามันอัดบ่อัด
จังไหน
คนไปเลยไปเรียนเลย
กำลังคุณครับ
เจ้าขอไป
พานตาหน่อย
บ่กล้าไว้ก็แสงดอก เอาเสียมนี่บ่
เชี่ยข่อยเนี่ย
ไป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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวไง เฮ้ยถือกันเลยมาแล้วนะ
ไปใส่หรอไปใส่หรอ นั่งติ๊กละ
จริงเนี่ยโอ้โห
โอ้ยไปค้าตะเบิ้งหมักหูกี่ปมมั้งพอ
ผมไม่บอกว่าอัดเปิดมันนี่เรียน แม่งฉันบ่เห็นเลย
คุณถือจะได้มันนี่นะ
รู้สึกคือป๊อบคือปล่อย
ตัวบักไงดิ
มิดเลยบ่เนี่ย
ส้มส้ม
รัฐบาลคือ
พุ่งจากเลย
รัฐบาลคืออันนั้นเถิด
ใจเย็นดิ เอายืนเลยคือเลี้ยว
เขาสาบลัดสาบลัด
อ๋อเอาไม่
บ่อยู่กูเหรียญลานไปซื้ออะไรกันอีก
เฮ้ย เฮ้ย เนียมเนียมเนียม
สุดหัว เห็นทหารกันเลยวะ
อากาศคือ
กัดบ่
บ่บ่
หางขาด
ครับเออ
หางขาด
บอกเงาไง
ถามมาชัวถามมาชัว
แน่
บอกเงาไง
รุ่นนี้ล่ะที่ไป
เขาก็มีแต่ตัวดำเนี่ยวะ
โอ้ ตัวแม่ครับอันนี้ตัวแม่ เบิ่งเบิ่ง
เอฟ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 
ขันมองนี้สมอ่อนสิเป็นตัวแม่มันนี้สมแจ้สิเป็นบักถึง
เอฟทฤษฎีเยอะว่ะ
ทฤษฎีหลาย
เอาถือเอา
เขาใส่
พูดดีๆนะมึง
เปล่าคนสามหูไงสามหูแล้ววะโอ้
สวด เยอะบอกกูลัน
โอ้ย
บอกว่าหูดเร็วๆแมง
บางเนื้อแง่พวกแง่ถอนมือออก
เกือบกูขาดเลยโอ้
กะ
เบิ่งเบิ่งข่อยตัวเบิ่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสามหูกับสามตัวครับ
อ้าปลาบอล ปลาบอลเนาะ
ตานเลยตานใส่มันเออ ยังก็
เฮ้ยไปโอ้ยแมงออก
ไปแล้ว
ว่ามันดังสองชาติอยู่นี่นะ
นะโอ้ย
เอ้า
เห็นตัวออกบ่
มันไม่ได้ออก
เห็นแลนมาจังซี่ล่ะ
มีมันเขาปุ่มนี่
นี่เห็นมุ้ยกระเป๋าออก
เว้ยนี่มันเสียงอยู่ปุ่มนี่
เลี้ยวทางพี่แม่นติวะ
นี่ออกข้างพี่นี่ออกข้างพี่ออกเดียว
กลัวเร็ว
เลี้ยวมันเลี้ยวทางพี่
ออกเดียว
โอเค
มื้อนี้ก็ว่าแมน
มันเลี้ยวออกทางพี่
ออกเสียงหน่อย
มื้อนี้ว่ามีหมองสอด
เห็นเปล่าวะ
หาหมอง
สอดเยี่ยมของพุ่นอ่ะ
หาหมองออกทำไม
นั่นคือโดดย่อยออกไว้
มาหาหม่องมันเข่าเหรอ
ขามสะพานครับไปแม่เหอะ
อุ้ย คือไปคนเดียว
ไป
ต้องตัวไว้
เร็ว ขามสะพานครับ เออเอาบักระบือมือหยมหาพอเก็บเวน
โอ้ยอันตรายครับ
คุย ขามสะพานครับ ถึงที่เหรอ
อันตรายครับตากล้องนี้ต้องให้เขาปลอดภัยครับเอากล้องอันดับหนึ่งเลย
เจอรู้ว่าไหมเพราะไป
ขามสะพานครับ หาบักหอยไปกินกันนะ
น่าเหอะ หาหมองหอยเหรอ
เออกันย่างหางุ้มออกอีนี่ อย่าขี่ผู้ใดเนี่ยอย่า อย่า
เด้
อย่า
ยอ
อย่าอย่าอย่า
เหี้ยขี่แพ้ขาก็ตกน้ำนะ ไอ้เหี้ย
ป้าเขามือกูเลย
ขันบ้านก็นี่สิเป็นยังก่อน
นี่ถือแล้วแหละ
อ๋ออยู่คนไป
รู้ว่าเป็นตาอย่าง
ตัวใหญ่บ่ล่ะ
นี่บ่กัดดิ
ออกมาตีคอขาดแล้วมึง
แม่นอยู่แล้วคันมันออกงูนก็อยู่คอขาดได้แล้วมันออกเสีย
เออ
ตัดอยู่ดิ เราเด้ฮัลโหล
เออ
ปัดคุยกูบ่แม่นดิ เอาเด้อเฮ้ยเบา
คอขาดแล้วมึง
ไอตัวรัดได้จัง
บาดเจ็บ
เนี่ย
ว่ามีสีดอกมีมันจกดากกูมัน
ไปห้างซื้อเลยห้างซื้อเลยนี่นี่มึงนี่มึงนี่มึงนี่
มันบิวบองดิ
คนไปคนไปเฝ้าคนไปพี่น้อง ใส่สวน เป็นพี่น้องป้องไปกันนะ
เดี๋ยวพี่น้องป้องไปทุกทุกคนนะครับนี่วิธี
อืมหมากเสียมโปะหัวกูสั้นด้วย
วิธีก้นแง่แบบไม่
คนไปเลยบ่อัด ต้านต้านไปพุทธศิลป์ไม่สอเฮ็ดอีหยัง
อืม
ยัดเข้ายัดเข้า
ใส่โปะชิวกูนี่
สแตนบายเฮ็ดเพราะเฮ็ดตั้งเฮ็ด
ออกดาก
โอ้เร็วครับ เนี่ยวิธีก้นแง่
ให้ไปให้เห็นทุกลูกคุ้มขนเลย ไม่ย่อยแล้ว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 
หัวมันกี่ถือหนังสติกอะ
ยังยิง
ย่อยแล้วย่อยแล้ว
เห็นหัวโปรตีนมักไทยว่าหัวแหย่ว่าได้ดิ
เดี๋ยวอะไร
น้องหลานดิ
กูเอาเขาเจ้ามาเบิ่งกัน โอ้เศร้าแล้ว เฮ็ดหยังไม่ได้กินดอกกว่า
เฮ้ยไปเลยไปเลยมาทำกู โอ้ยเงี้ยมาแล้วเขาหำผมครับมันกำลังจะเล่นอย่างนี้ครับ ผมรอเงี้ยเนี่ยครับน่ะ
มึงบอกพี่ก่อน
นี่ครับมันเรียนเสียว
ใส่ใส่ใส่
แย่งแย่งเล่นก็หำไม่เอา
เงี้ยแล้วก็หำผม
เอามึงอ่ะ
บักจำอยู่
อ๋อเสีย อ๋อ
แม่ถือ
นะเอาใส่เอาใส่
ทอกันมาทอกันนะ
เก็บเก็บเก็บ
ว้ายคนละใส่
เฮ้ยกูมักได้แอกลอย
นี่
หาเงี้ยหาเงี้ยหาเงี้ย
มึงทำไอ้ขี้แตก
แม่ แม่เท่าให้ลูก สามนะซอยบ่แม่นลูกออกมาหนา
ยัง
บอกไปคอยบอกห้องแต่มีแค่นั้น แม่แม่ ให้ลูกสามเขาซอยบ่แม่
ไม่ท้อ
อยู่เดะอยู่เดะไรเดะ นี่นะเงี้ยนะเฮ้ยลูกเงี้ยเตรียมอยู่พี่น่ะ
อ๋อมันไข่ปลาเป็นสิบ
สิบ
เพื่อน
ไล่แม่ละบึน
ทำไมพี่โอ
เขาไปให้น้องเขาเล่นที่บ้าน
ทำบาปมึงตายเบิด
มึงอ่ะ
แม่นไปใส่วะ แม่นก็ต้องอยู่
มาอยู่มันถิ่มไผเหรอ
เนี่ยใคร
แต่พี่นี่มีหูอยู่เด้
แม่มันไปพี่
อืมเนี่ยใครดิ
อยู่
เดี๋ยว
เจ้าเลี้ยวก็เห็น
มาเงี้ยหน่อยมอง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  อืม
เนี่ยไอ้ตัว
เห็นบ่
แม่มัน
เงี้ยหน่อยให้เงี้ยไง
จักว่า
มึงจับได้ไปเดี๋ยวนี้
ไปหรอก
แล้วเราก็ออกให้แบบ
นั่นขาดเดี๋ยว
ของบ่เป็นตาที่
แม่มันน่ะ
มันหนัก
แม่ก็ตัวหน่อยน่ะ
เอาหัวนี้นะบ่เห็น เฮ้ยเงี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 ้ยมันดูแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นตัวหัว กองมาถ่าย
แม่งตาย
เอาหัวคือลูกนี่ในนะออกมาแล้ว
นั่นเอง
นี่นะ
เฮ้ยบักเก็บบักเก็บ
อ๋อ
แม่บักแม่
นี่
ได้หาครับ
ได้หาครับหูเดียวครับ เชียแม่งลูก
เฮ้ย
หูเดียวหาครับ
ไปต่อครับไปต่อ
แต่บ่ได้เปิด ตั้งกล้องไว้บ่ได้เปิด ตึม ร้อน
มีคนหาอยู่เนี่ย
ไอตัวละตานี่
สัมภาษณ์หน่อยครับ
พอแต่แกคนให้มันออกมันก็บ่ออกขึ้นล่ะ
คุณตาน้อย ในการคุ้มแง้ครั้งนี้คุณว่าจะได้ไหมครับ
ออกฮ้อนมือครับ
เอาฮ้อนมือเลยเหรอครับ
มือมือมือโค้งเหรอแม่เอ้ย
แล้วไม่
มือลูกคุณหนูไปกลแหยงเดี๋ยวนี้
ดูครับดูโอ้
พูดอะไร
ที่ไหน
เสมือจะพง
แดงเหรอ
ไอ้บ้าพงมือด้านมือด้าน
มาคนแง่ ยังก่อ
นี่นี่นี่ เปียวนี่นะเปียวนะเปียวพูดเฮ้ยเอา
ได้อยู่ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอา
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เอานี่นะเปียวนะ
คุบเปียว
โอ้เปียวอยู่คนละหมองเหรอ
อ๋อตรงนี้มัน
รัตเมีย
นี่นี่นี่
เห็นตั้งเงาหางปะนะ เอ็ดเอ็ดเปียดอยู่ปะนะ
เปิดตรงยังไงก็นี่เนี่ยค่ะ
มันสิออกอ่ะ
ไม่เขาไม่ได้
ว้ากูว่าแล้วดัว
เออ
กูตกกล่องบอกไว้หันพี่น้องเอ้ย
อย่าไปเลย ไปเลย
อันนี้ตั้งเงาหางนี่ เอ็ดเอ็ดเปียดอยู่เอ็ดเซฟมันขาด
เจ๊หาขาดราคาแพง
ปื้ดหนู
ว้าว นี่นี่นี่เห็นแต่บักข้างกับไต จกเข้าไป
นี่ดึงอย่างเดียวได้รุ่นนี่นะ
เอ้ยไม่
อืม
หามันขาดไว้เดี๋ยว
บักเอฟถึกบักเอฟแม่
ครับ
สัตว์เอ้ยครับ
รุดเป็นสิบเนาะกูละเงิน แอกขาพ่อ
เดี๋ยว มึงจะกลับทำไม
อย่าไปดึงมันเดี๋ยวมันก็เศร้าออก
เดี๋ยวฟ้า
เหียหน่อย
โอ้อันนี้ลูกหลานแย่
ไปปล่อยเฮียนไปปล่อยเฮียน
เฝ้า
ผลงานครับ อันนี้ปล่อยมัน อันนี้ปล่อยมัน เลี้ยงไว้นี่แหละ อ่า แน่
ไปไป ไปไป
อ่า
พูดหน่อยดิ
ไป
เรือเนาะปลาปลาไม่กินเนาะ
เอาเลี้ยงมันไว้ด้วยครับ เอาเลี้ยงไว้ นี่แนวเขาเห็ด
ตำป่ายั่วยั่วจ้ายังวะ ยังว่าตำป่ายั่วยั่วจ้า
ข้าวเหนียว โอ้ยแกก็ว่าเปลี่ยนบกแย่
ก็ยังเขาว่าล่ะตำป่ายั่วยั่วจ้า ใช่ได้ป่ะเนี่ย
ใส่ได้เหรอ
ขอหยัดกันนะล่ะบวชเลยบวช ว่าผมบ่ได้เว้าหลายอย่างห้าง
กินข้าวครับ
พี่ครับขอก่อนเด้อ
ทีมงานหายครับเหลืออยู่สามคน
จะจะไปใช้มันใส่เด้อครับนี่
ทีมงานหาย
ตัวจีตายเขาเดียว
ทีมงานหาย เออเบาได้เบาเบาได้เบา
เบาได้เบาต้องพึ่ง
โอ้ยถิ่มไปทัว เอานี่ห้องไว้
ผม
บอเลยบอครับ
แต่หมูจุ่มจะลืนน้ำลายด้วยครับ
อืม
ไปแล้วผู้แหลก
เงี้ยผู้ใด
เจ็บมัน มันเสียบอ่ะมันมีกินไปแดก นี่แม่อ้วนมันมีกินไปแดก
เขาก็ไปซื้อปลาแดกมากิน
ตรงกับผักบุ้งครับพี่น้อง บ่แม่นกับใจครับพี่กินเลย ผมลืมเขาครับ
อืม
เรียกว่าผักบุ้งย่อยๆจ้า
เพราะระบึนก็สองส่วนเลยว่ะ จืดว่ะ
เรียกว่า ผมตาย ได้ละ อันใดนาวินได้เบิ่งคลิปนี้
อ่า
ก็บอกแค่ว่า
เอางามกามบอก
บอกแค่ว่า ติดตามอยู่ด้วยครับอันใดนะไอ้นาวินได้เบิ่งคลิปนี้
อ่า เผ็ด
เผ็ดบ่เผ็ดครับคือว่าหิวข้าว บ่ได้บด
อืม
บ่ครับ รถบังน้าวขวมนะครับฝากไปถึงร้านยายพันธุ์ครับ
ทำมือสั่นป่ะ
น้ำตาคน
เผ็ด เออ
มันบอกว่าคือป่าปลาลุน
<laughs> เย่คนรอครับ
พุดแสบท้องอะครับ
คืออึ้ง
สิ
ปาดอีผอยแม่กู
ป้า
เอาเมียมห่ออย่าไปจั่วเหอะบักเวน
เฮ้ยเลย
สร้างเวร ฮ่าฮ่า
มันคือขี่
สร้างเวร
เว้ย
ไป
ต้องหันมาบ่มีน้ำ เคลียร์ลง เคลียร์ลง พันผลสิครับ เอาพี่เป็นแถวอ่ะ
ครับเส้นด้วยพันตู
แค่ไก่ไม่ถึงหัวหน้า
เห็นบ่เห็นบ่ เฮ้ยแม่ครูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ตัว
เอาด่างมาลงมาหน่อย
ว่าเราก็ซักทิศอ่ะ
โอ้แม่งบินใส่คนเนาะ
ไข่ไก่เคี่ยไปคือ โอ้เคี่ยงานแต่ล้าง
เฮ้ยตัวไอ้ตัวไอ้ตัว
ไว้
น้ำย่อยแม่งนี่
น้ำออกเบิดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปากตรงเอง
เฮ็ดอีหยังวะ
ปากตรงปากตรง
ไม่นะ เสียหายเลย บ่ถึงบ่ถึง
แม่งน้ำเออน้ำโคตรงามไอ้เหี้ย
เชียร์เชียร์รู้ๆโอ้น้ำอัดเสียไปเลย
เอามากัดเฉิมเฉิมมาเนี่ยว้าย
มึงมึงบอกบอกมันเป็นน้ำพุตีได้เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาตกเนาะ เออน้ำอัดดิตัว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เมียม
ไปเลยสบู
ไปเลยเนี่ยบอกเด้อเจ้า
อะไรวะเฮีย พันโอเฮ็ดหัวเสียหายเลยโอ้กูขึ้นเราเองแล้วก็แล้ว
ได้แล้วครับ อ๋อ หนึ่งสอง
ไก่ก็ขึ้นไปเอาซะ
อิตาลี
มันขึ้นไปเอาก็ได้ดิ
ป่า
ปัน
มาแม่บ้าบ่ เอาไหมอ่ะ เอามา ต่อจะเฝ้า
เออ อือหือ
ไปหน่อย เราจะไปลงตอนเจ้าโอเคครับ
กินเท่านั้นน่ะ
ไปลงต่อแถวแทง
ฉันในเมื่อก่อนโคตรหวานเลยวู้เลี่ยน
เอาแมวแม่
หวานดีอยู่ด้วยล่ะ มันต้องไม่เกี้ยเมียง
ตำป่า
เมื่อใครได้โซ
หางมิม ตาบึน ตาน้อย
เดี๋ยวไก่ใต้ขี้มานี่
ส้มโอ เหมือนบ่กินดิ บ่กินกับลูกแม่เขานั่ง
เออ สู้เล่นอยู่
รสชาติก็คือโคกเก่า
ดี
เออ ร้านใดเป็นตำแซ่บๆเป็นอย่างเพิ่นคือบ่จำสูตรเจ้าของเพิ่นคือกาว บ่เข้าใจ
แซ่บแต่แซ่บบางเที่ย
อืม
อร่อยกันนะ
เนี่ย บางไฟขึ้นกันน่ะ จวดกันน่ะ
ตายเลย
ยันลัง ก็อยากให้ไปไอ้วิวตัวบอล
ไปป่ะ
มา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 
โอ้ย
สมัครน้ำเลย
เครื่องสูบน้ำซื่อๆเพียเครื่องสูบน้ำบ่ให้หัก
เออจากยังมาเต็มซ้อนไอ้สัตว์
เอาไปเหรอ ก็จะลา
เอาห่อนคอแม่ง
ก็จะมีคนมา ดูฮะ
เฮ้อ
ถึงไม่ได้แล้วมันไม่ใช่รถไถ
พี่น้อง ขึ้นได้ที่เก่าครับ
ถ้าไม่ตกครับ
คนดีไม่มีในโลก มันอย่างมันอย่างคือขู่ลงมาสิเนาะพี่น้อง
มาไม่ตกครับ
อ่านว่า
สีร่องงาไม่ขึ้นครับ
คนดีครับ
อ๋อถือไว้สีล่าขึ้น
งาบนี่
ถือไว้เถอะสีล่าขึ้น
ขออนุญาต
ไม่
อ๋อ
นี่ขึ้นดื้อ
ขึ้นที่เก่าละ
น้องฮัน
ขึ้นที่เก่า
ตามคนนี่ขึ้นเลย
โอ้กันไม่ตัดทางขึ้น ที่เก่าละ
มันดีเนาะ
บาก็แรงดอก
ขอบคุณมาก
ไปใช่ยังทุกคน
เอ้ยลุกลุกลุก
ไม่ขึ้นครับ
เหี้ยเอ้ย
สุดเท่านั้น
ได้อีก ได้อีกได้อีก
เบิดแล้วได้ซ้ำนั่นล่ะ ไปเฮาหาพร้อม ปิดปิดปิด